สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้มีเรื่องเล่าที่เมื่อท่านผู้ชมฟังจบแล้ว จะต้องเกาหัวแก๊กๆแล้วพูดว่าอีหยังวะท่านผู้ชมลองฟังดูนะคะว่าเหตุการณ์ดังนี้จะเรียกว่าเป็นดวงดีหรือดวงซวยกัน เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นที่เมืองตูลูสห้ามผวนชื่อเมืองนะ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่อนายชองเดวิด เขาจอดรถไว้ริมถนน จากนั้นเขาก็ไปทำธุระ พอเขาเดินกลับมาปรากฏว่ารถเขากระจกแตกค่ะ แล้วของที่อยู่ในรถเขาก็มีกระเป๋าเป้ แล้วกระเป๋าเป้ก็มีเอกสาร แล้วก็มีกระเป๋าตังค์อยู่ในนั้นค่ะ คุณชองเดวิดก็ได้รีบโทรไปอายัดบัตรเครดิต บัตรเดบิตของเขา ธนาคารบอกว่าสายไปเสียแล้ว มียอดการใช้เงินไปจำนวน
52 ยูโร 50 ซองทีม ตีเป็นเงินไทย 1,837 บาท 50 สตางค์
ดังนั้นค่ะคุณชองเดวิดก็ได้ไปแจ้งความนะคะตำรวจก็ได้ติดตามเส้นทางทางการเงินกับธนาคารเนี่ยว่าไอ้52 ยูโรเนี่ยเอาไปใช้ที่ไหน ปรากฏว่าเอาไปใช้ในร้านขายบุหรี่ ไม่ไกลจากรถเขาเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ต้องเท้าความก่อนว่าที่ฝรั่งเศสมีร้านที่ชื่อว่าร้านตาบัก เขาจะขายบุหรี่ ขายหวยขูด ขายลอตเตอรี่ ขายนิตยสาร ขายลูกอม เยลลี่ น้ำอัดลมกระป๋อง ทีนี้แหละตำรวจกับคุณชองเดวิดอ่ะก็ไปที่ร้านตาบักไปถามคนขายว่าเนี่ยเมื่อตะกี้มีการใช้เงินไป52 ยูโรนะ ใครเป็นคนมาซื้อ คนขายก็บอกว่า อ๋อ เป็นคนไร้บ้าน2คนมาซื้อโดยที่ฝรั่งเศสนะคะ ไอ้พวกบัตรต่างๆเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะตั้งค่าการจ่ายด้วยระบบสัมผัสได้ไม่เกิน 60 ยูโร หมายความว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ยการที่จะรูดบัตรเสียบบัตรเสร็จแล้ว เราต้องใส่รหัสเข้าไป หรือว่าต้องปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นลายเซ็น แต่ที่ฝรั่งเศสอะถ้าเกิดว่ายอดไม่ถึง 60 ยูโร นั่นก็คือ 2,100 บาท สามารถตึ๊ดจ่ายอย่างนี้ได้เลย เพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่สะดวกสบาย ไม่ต้องยุ่งยากมารอปริ้นแอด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 ฉีกออกมาเซ็นลายเซ็นว่าจะต้องมากดใส่รหัสเอามือป้องมือบังกลัวคนอื่นเห็นตึ๊ดอย่างนี้ง่ายๆจบๆและนี่แหละค่ะง่ายๆจบๆก็ถูกการโจรกรรมเกิดขึ้น ต้องระวังนะเวลามาฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ที่แออัดอย่างเช่นบนรถเมล์รถไฟฟ้าเมโทรหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆ จะมีมิจฉาชีพเขาก็จะเข้ามาประชิดตัวเรา และเอาเครื่องรูดบัตรเนี่ยไว้ใกล้ๆกับกระเป๋าเราเผื่อว่ามันจะตึ๊ด ที่กระเป๋าตังค์ของเราค่ะ เดินเดินยืนยืนอยู่เนี่ยโหนรถไฟฟ้าใต้ดินเมโทรอยู่ดีๆ เอ้า อยู่เงินกูหายไป 2,000 งงเลย เพราะฉะนั้นอะกระเป๋าตังค์อะจะต้องมีแผ่นอันเนี้ยที่มันจะช่วยป้องกันเครื่องตืดบัตร
เท่าที่เราหาข้อมูลมานะคะ แผ่น RFID เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล ช่วยหยุดไม่ให้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าถึงบัตร เสียบไว้ที่บัตรของเรานะคะ เพื่อป้องกันการโจรกรรมค่ะ แผ่นยันของหลวงพ่อป้องกันเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อปลุกเสกมาให้เงินเข้ากระเป๋าตังค์เยอะๆ แต่ไม่ได้ป้องกันให้เงินออกไปค่ะ
เอาละค่ะ ตำรวจก็สอบถามข้อมูลจากคนขายบุหรี่ เขาบอกว่ามีคนไร้บ้าน2คนเนี่ยซื้อบุหรี่แล้วก็ซื้อหวยขูด 2คนนี้ใช้วิธีการจ่ายโดยการแตะบัตรตึ๊ด จากนั้นเขาก็จะซื้อของอีก แล้วเขาจะตึ๊ดอีก ปรากฏว่าเครื่องมันบอกว่าให้ใส่รหัส เนื่องจากว่ามันเป็นธุรกรรม2ครั้งติดกันในร้านเดียวกันนะคะ2คนนี้ก็ใส่รหัส แล้วปรากฏว่ารหัสไม่ถูกต้องสองคนนี้ก็เลยบอกว่าอันไม่ซื้อเอาแค่อันแรกเนี่ยที่ซื้อบุหรี่กับหวยขูดที่ซื้อเอาแค่นี้พอ คนขายบุหรี่ยังพูดต่ออีกว่า คนไร้บ้าน2คนซื้อปุ๊บขูดปั๊บเลย เสร็จแล้วก็รู้ผลเดี๋ยวนั้นเลยว่าเขาถูกหวยเป็นจำนวนเงิน 500,000 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 17,500,000 บาท ย้อนกลับมาที่คำว่าหวยขูด หวยขูดคืออะไร ที่ฝรั่งเศสนะคะ มีรูปแบบของลอตเตอรี่หลายแบบมาก ลอตเตอรี่ทั่วไปในฝรั่งเศสนะคะ เขาก็จะประกาศสัปดาห์หนึ่ง3ครั้ง เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีลอตเตอรี่ของยุโรป อันนี้รางวัลจะสูงกว่า เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีหวยขูด คือเป็นเกมอะคือขูดปุ๊บรู้ผลปั๊บเลยว่าจะได้เงินเท่าไหร่ ไม่ต้องเช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนั่งเศร้า นี่คือเศร้าๆเลย ดีใจดีใจเลย รู้ผลเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปขูดด้วยกันนะคะ ว่ามันเล่นยังไง แล้วผักบุ้งจะถูกหวยหรือเปล่า คนไร้บ้าน2คนเขาก็จะมาขึ้นเงินที่ร้านการขึ้นเงินเนี่ยสามารถมาขึ้นเงินที่ร้านขายบุหรี่ได้ แต่มีข้อแม้ว่าขึ้นได้ไม่เกิน200ยูโรเท่านั้น นั่นก็คือไม่เกิน 7,000 บาท ดังนั้นค่ะ ถ้าเป็นยอดเงินเยอะเนี่ยจะต้องไปถอนที่
La Française des Jeux สำนักงานสลากฝรั่งเศส
เปรียบเทียบก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล สนามบินน้ำ ทีนี้โจรก็ไม่กล้าไปขึ้นเงินค่ะ เพราะว่าตอนที่ซื้อหวยขูดนะคะ เขาจะต้องตึ๊ดบาร์โค้ดหวย จะต้องตึ๊ดบาร์โค้ดเวลาจ่ายเงินค่ะ ดังนั้นเราก็จะรู้ว่าร้านไหนมีลูกค้าที่ถูกหวย แล้วร้านอ่ะเขาก็จะชอบเอาใบเสร็จอ่ะไปแปะไว้ที่หน้าร้านว่าเฮ้ยร้านนี้มีคนถูกหวยเยอะแยะเลย เพื่อเป็นการเรียกลูกค้าว่าร้านนี้โชคดีอย่างเงี้ยค่ะ เราเคยนะเนี่ยมันมีอยู่ร้านหนึ่งไปซื้อที่ไรถูกทุกที แล้วร้านนี้ก็มี list แบบเต็มเลยนะว่าแบบมีคนถูกรางวัลร้านนี้เยอะมาก แต่ปัจจุบันร้านนี้ปิดไปแล้วอะกลายเป็นร้านอาหารไปแล้ว ไม่งั้นดิฉันคงจะไม่ต้องมาทำงานหาค่ำกินเช้าอยู่อย่างนี้หรอก ดังนั้นค่ะโจรก็ไม่กล้าเอาเงินไปขึ้นที่กองสลาก เพราะว่าเงินที่ได้มามันมาจากบัตรเครดิตมันได้มาโดยผิดกฎหมาย การที่เขาจะพูดว่าหวยอันเนี้ยผมไปซื้อมาจากร้านอื่นไม่ใช่ร้านนี้ ผมใช้เงินสดของผมเอง มันไม่ได้ เพราะมันมีหลักฐาน 1 ก็คือหลักฐานการตึ๊ดบัตรเครดิต 2 ก็คือ
หลักฐานการตึ๊ดบาร์โค้ดของหวยขูด
โอ้ยดวงสมพงษ์กันเหลือเกิน ชาติที่แล้วคงทำบุญร่วมกันมากับ2โจร อีโจรพวกนี้ก็ดวงดีแต่ไม่มีทุน เมื่อคุณชองเดวิดเจ้าของบัตรเครดิตรู้ข่าวนี้เข้า เขาก็ปรึกษากับทนายของเขา แล้วก็ประกาศออกสื่อเลยว่าเจ้าโจรทั้งสอง เอาอย่างนี้ไหม ผมจะถอนแจ้งความไม่เอาผิดคุณ แล้วเอาเงินรางวัลไปขึ้นแล้วเรามาหาร3แบ่งกันครูภูมิใจในตัวเธอจริงๆชองเดวิด คุณชองเดวิดเขาบอกว่าเขาเพิ่งซื้อบ้านไปถ้าเกิดเขาได้เงินจำนวนนี้มามันจะช่วยลดจำนวนการผ่อนบ้านจาก25ปีเหลือเพียง15ปีครูปีชา in Paris เขามี Emily in Paris นี่คือครูปีชา in Paris
คุณชองเดวิดให้สัมภาษณ์ว่า นี่อาจเป็นครั้งแรกที่มีคนโดนขโมยบัตรเครดิต แต่กลับมีความสุขสุดขีดที่เป็นเหยื่อของอาชญากรรม ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน คุณคิดดูสิ ถ้าไม่มีบัตรเครดิตของผม สองคนนั้นก็จะไม่มีเงินไปซื้อหวย แต่ถ้าเกิดไม่มีสองคนนั้น ผมก็คงจะไม่ถูกหวย เพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนไม่เล่นหวย แหม่ feel แบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันเนาะ <laughs> ถ้าไม่มีไก่ก็คงไม่มีไข่ ถ้ามีไข่ก็คงไม่มีไก่
เนี่ยแล้วคุณเห็นไหมคนไร้บ้าน2คนที่ขโมยบัตรเครดิตของคุณชองเดวิดไปเนี่ยสิ่งแรกที่เขาทำคืออะไรคะ ซื้อบุหรี่ซื้อหวย ไม่ได้ซื้อข้าวซื้อยาซื้อเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มปัจจัย4เลย ความคิดเห็นของชาวเน็ตฝรั่งเศสเขามองเรื่องนี้ว่ายังไงเขาก็มองว่าการที่คุณชองเดวิดเนี่ยไปเสนอว่าฉันจะไม่ดำเนินคดีกับคุณแต่ว่าเอาเงินรางวัลมาแบ่งกันอะแปลว่าศีลธรรมมันหายไปแล้วคือเงินบังตาหมดแล้วขโมยก็คือขโมยขโมยควรจะได้รับโทษไม่ใช่ว่าอุ๊ยมีเงินเข้ามามากูให้อภัยมึงเอาตังมาคุณชองเดวิดทำไมน่าเกลียดอย่างนี้ มีชาวเน็ตฝรั่งเศสคอมเมนต์แบบนี้หรือก็มีคอมเมนต์บอกว่านี่เป็นนิติกรรมที่เกิดจากการใช้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบพูดง่ายก็คือเป็นเงินโจรดังนั้นการซื้อขายในครั้งนี้เงินรางวัลจะไม่ถูกให้ใครทั้งสิ้นรัฐจะลิบเงิน เอาสิ แล้วก็มีความคิดเห็นที่ว่าที่คุณชองเดวิดน่ะบอกว่าเอาเงินไปขึ้นเถอะและเอาเงินมาแบ่งกันผมจะไม่ดำเนินคดีอันเนี้ยเป็นการล่อจับหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นคดีอาญาตามกฎหมายฝรั่งเศสนะคะคดีอาญาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปถอนแจ้งความอะแต่ถ้าอัยการเขาอยากจะดำเนินคดีต่อก็จะดำเนินคดีต่อนะ ยกเว้นคดีหมิ่นประมาทที่ถ้าเราไปแจ้งความเรื่องหมิ่นประมาทแล้วเราถอนแจ้งความคดีก็จะจบแต่คดีอื่นอะ
ถ้าอัยการเขาขยัน เขาเอ๊ะกับคดีนี้ เขาอยากผดุงความยุติธรรม
เขาก็จะดำเนินคดีต่อไปแล้วถ้าโดนจับอะโทษมันจะขนาดไหนกันเชียวเท่าที่เราหาข้อมูลมานะคะตามกฎหมายฝรั่งเศสการที่เขาไปทุบรถเป็นการทำให้เสียทรัพย์
จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีจนถึง 7 ปี แล้วแต่ความเสียหายว่ารุนแรงแค่ไหนค่ะ แล้วก็มีโทษปรับอีกนะคะ คือปรับตั้งแต่ 1,500 ยูโร ไม่เกิน 100,000 ยูโร แล้วแต่ความเสียหายว่ารุนแรงแค่ไหนค่ะ อันนี้เท่าที่เราหาข้อมูลมานะคะ
ทำให้เสียทรัพย์1ขโมยอีก1
ใครมีความรู้เรื่องกฎหมายฝรั่งเศส รบกวนช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ความรู้ผักบุ้งหน่อยนะคะ
ซึ่ง ถ้าเป็นในมุมมองของคนไร้บ้านอะแกคุกฝรั่งเศสมันไม่ได้น่ากลัวนะเว้ย การเป็นคนไร้บ้านเนี่ยนอนข้างถนนอากาศหนาวๆไม่มีหลังคาคลุมหัว แต่ไปอยู่คุกฝรั่งเศสอะมีข้าวให้กิน มีเครื่องทำความร้อน มีห้องน้ำให้อาบให้ใช้ บางทีมันอาจจะสบายกว่าก็ได้ ยอมมอบตัวโดนจับสู้ให้สุดแล้วไปหยุดที่แดน 11 แล้วค่อยออกมาสำเริงสำราญกับเงิน 17 ล้านบาท ก็จ่ายค่าปรับไปอ่ะก็ทำให้เสียทรัพย์โดนค่าปรับเท่านี้ แต่ว่าไม่ต้องเอาเงินรางวัลแบ่งกัน อันนี้ก็น่าคิด แล้วก็มีชาวเน็ตที่บอกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องจริงกองสลากเขาสร้างเรื่องขึ้นมา เพื่อเป็นการเชิญชวนให้คนน่ะมาซื้อหวย ถ้าถามเรานะ คนที่น่าด่าอีกหนึ่งคนนั้นก็คือ คนที่ขายให้อ่ะสองคนนั้นเดินเข้ามามึงก็รู้ว่าเขาเป็นคนไร้บ้าน แม้ว่าไม่ได้มีคำว่า homeless ติดอยู่ที่หน้าผาก มึงดูมึงก็รู้เขาบัตรเครดิตมาใช้ คุณก็น่าจะรู้ว่าคนไร้บ้านไม่มีบัตรเครดิต ส่วนมากมีแต่เศษเหรียญกันที่คนเขาบริจาคให้เงิน แล้วใช้บัตรเครดิตครั้งที่2กดรหัสผิด แล้วก็ไม่กดรหัสแล้ว ก็น่าจะรู้ว่าอันเนี้ยเป็นบัตรที่ขโมยเข้ามา คุณน่าจะหยุดเหตุการณ์นี้ คุณน่าจะแอบโทรแจ้งตำรวจ แต่นี่ก็คือแบบหลับหูหลับตาขายอีเนี่ยน่าโดนด่า เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดมหากาพย์หวย เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้วิกฤตกลายเป็นวิบัติ ซึ่งตอนนี้คนไร้บ้าน2คนยังไม่ได้เอาเงินไปขึ้นที่กองสลากนะคะ โดยเขาจะมีระยะเวลาให้ขึ้นได้ไม่เกิน 30 วันค่ะ ดังนั้นนะคะ ผลสรุปคดีนี้จะเป็นยังไง 2 โจรจะขึ้นเงินหรือไม่และจะถูกรับโทษหรือเปล่า หรือว่าเงินจะถูกรัฐริบไป หรือได้แบ่งกัน เดี๋ยวผักบุ้งจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ที่ฝรั่งเศสมีปัญหาคนไร้บ้านเยอะมากเลยค่ะ
พาท่านผู้ชมมาดูนะคะนี่ร้านที่มีป้ายสีน้ำเงินเนี่ยค่ะร้านขายหวยขายบุหรี่ค่ะที่เขาเรียกว่าร้านตาบักก็จะมีคนไร้บ้านขอทานมายืนขอตังค์อยู่หน้าร้านนะคะแหม location ช่างดีจริงๆเลย และถัดมานะคะก็จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งขอเงินอยู่ที่พื้นค่ะ โดยสองคนเนี้ยห่างกันไม่มากนะคะเนี่ยอยู่กันสองฝั่งถนนเยื้องๆกันแบบนี้ค่ะ
คนไร้บ้านมี2แบบ มีทั้งแบบน่าสงสาร แล้วก็แบบน่าหยุมหัว แบบน่าสงสารก็คือเป็นคนที่บ้านแตกสาแหรกขาด ครอบครัวแตกแยก ฐานะยากจน หรือว่าหาที่อยู่ไม่ได้เพราะว่าตกงาน ที่ฝรั่งเศสอะค่ะ ถ้าเกิดคุณจะเช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดนะคะ คุณจะต้องมีหลักฐานว่าคุณน่ะมีงานทำ แล้วจะต้องเป็นสัญญาระยะยาวด้วยนะคะไม่ใช่สัญญางานพาร์ทไทม์เปาะเปาะแปะแปะนี่เขาไม่ให้คุณเช่าบ้านนะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีคนไร้บ้านน่ะอยู่มากมาย คนเหล่านี้น่าสงสาร แต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าหยุมหัวนั้นก็คือไม่อยากทำงานขี้เกียจอยากใช้ชีวิตอิสระ เที่ยวเล่นกินเบียร์เสพยา เดินขอตังค์มันง่ายกว่า เราเคยทำคลิปวิดีโอนะคะ เล่าเรื่องว่าเราน่ะเอาของไปให้กับคนไร้บ้าน คนที่รับของแล้วก็ขอบคุณเราปลกปลกก็มี หรือว่าคนที่ด่าเรากลับก็มี ว่าทำไมให้แค่นี้เงินแค่นี้เหรอ เอาของให้แค่นี้เองเหรอ เงี้ยเราได้ทำคลิปเล่าไว้นะคะเดี๋ยวเราจะแปะคลิปนี้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะแล้วก็มีอีกคลิปนึงที่เราโดนคนไร้บ้านบูลลี่เราจนเราต้องเรียกตำรวจมาจัดการเลยนะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะคะ อย่างเราเนี่ยทำงานที่ร้านอาหารจะมีคนไร้บ้านเนี่ยวนเวียนแวะเข้ามาขอข้าวกินขออาหารกินอันนี้เข้าใจแต่หลายครั้งที่เบียร์ที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยขอได้ไหม ถ้าขวดเบียร์มีรหัสใต้ฝาไอ้พวกนี้คงได้เป็นมหาเศรษฐีไปแล้วบางทีนะให้ข้าวเขาแล้วอะแล้วเขาแบบขอเครื่องดื่มได้ไหมเนี่ยเบียร์มึงก็อมข้าวสิอมจนกว่ามันจะกลายเป็นสาโทอมจนกว่ามันจะกลายเป็นข้าวหมาก แม่ง เหตุการณ์ทุบรถที่ฝรั่งเศสเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยมากมีอยู่วันหนึ่งนะเราเดินอยู่ริมถนนก็เดินเดินอยู่เฮ้ย รถคันนี้ทำไมมันเอากระเป๋ากระเป๋าไว้ในรถอะไรเยอะแยะมากมายวะ เดินไปจากนั้นฉันก็ทำนู่นทำนี่เสร็จปุ๊บเดินกลับมาเฮ้ย รถกระจกแตก งงเลยอะเหมือนแบบเพิ่งเห็นกันอยู่หลักๆอะแล้วกระจกก็แตกหรือฝรั่งที่บ้านของดิฉันเนี่ยจ้ะไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตกับข้าวหมูเห็ดเป็ดไก่จากนั้นก็ขับรถไปที่ฟิตเนสจอดรถไปที่ฟิตเนสซึ่งตอนที่เขาจอดรถเนี่ยเขาถอดเสื้อกันหนาวเอาไว้ที่รถด้วยนะคะเพราะว่าไปฟิตเนสนะเขาก็จะใส่ชุดออกกำลังกายนะคะอ่ะในรถก็มีเสื้อกันหนาวเขาแล้วก็มีข้าวของที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปออกกำลังกาย พอกลับมาถึงปุ๊บกระจกรถแตกค่ะของในรถนะมันเอาไปหมดเลยแม้แต่หน้าเก๊ะรถน่ะที่จะมีสายชาร์จแบตมันก็เอาไปมันคิดว่าสายชาร์จแบตของฉันมันสามารถใช้ได้กับมือถือของเธอเหรอทำไมถึงได้หลับหูหลับตาเอาสายชาร์จแบตคนอื่นไปแบบนี้หรือยังไงแกะเอาทองแดงในสายชาร์จแบตไปขายเหรอแล้วก็เสื้อกันหนาวก็เอาไปแล้วของที่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยหมูเห็ดเป็ดไก่ผักเผือกเอาไปหมดเลยเหลือไว้แต่อาหารแมว โถพ่อโจรพ่อโจรทาสแมวถึงแม้ว่าผมจะเป็นโจรแต่ผมก็รู้สึกเห็นอกเห็นใจสัตว์เลี้ยงที่เจ้าของบ้านกลับไปแล้วจะไม่มีอาหารเม็ดให้กินผมจึงได้ทิ้งอาหารแมวเอาไว้ให้แมวของคุณเหลือแต่อาหารแมวไว้ให้แล้วมึงไม่คิดเลยเหรอว่ามึงเอาเสื้อกันหนาวผัวกูไปเนี่ยเขาลงจากรถเนี่ยเดินขึ้นตึกกลับบ้านเนี่ยหนาวๆเนี่ยเขาจะเดินยังไงชุดออกกำลังกายก็เป็นเสื้อกล้ามเกงขาสั้นนะมึงไม่คิดถึงคนมึงคิดถึงสัตว์ว่าแมวกูจะกินอิ่มดีไหมมึงไม่ต้องห่วงแมวนอนพุงพุ้ยอยู่ที่บ้านเนี่ย <laughs> ถามว่าปัจจุบันจับตัวคนที่ทุบกระจกได้แล้วหรือยังจับไม่ได้ค่ะ
แล้วลานจอดรถไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ ของที่โจรเอาไปก็ไม่ใช่บัตรเครดิต แต่เป็นผักเป็นหมูเป็นไก่ ตำรวจติดตามเบาะแสไม่ได้ค่ะ
หรือนี่นะคะใครที่มาฝรั่งเศสอันนี้คนไทยโดนเลยจ้างแท็กซี่นั่งขึ้นทางด่วนแล้วปรากฏว่ารถติดอยู่ที่ทางด่วนอยู่ๆเขามีโจรอะวิ่งมาแล้วก็ทุบกระจก แท็กซี่แบบ คือเศษแก้วกระเด็นใส่ตัวเขาเลยนะคะ แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเขาฉกไปจากหน้าต่างแล้วก็วิ่งไปเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่อยู่ฝรั่งเศสนั่งอยู่เนี่ยรถติดเนี่ยกอดกระเป๋าไว้เลยนะ แล้วในเมืองเราอะรถถูกทุบกระจกเยอะมาก จนเราก็แอบมีความคิดชั่วร้ายในแง่ลบนะว่า หรือว่าไอ้บริษัทซ่อมกระจกรถน่ะมันเป็นร้านทำกระจกรถโดยเฉพาะ มันจะเป็นคนทุบเองวะเป็นหนึ่งในวิธี marketing เรียกลูกค้าอะไรแบบนี้หรือเปล่า เอาละค่ะ แล้ววันนี้เจ๊ผักบุ้งก็จะไปซื้อ Cash เกมเดียวกันกับที่ไอ้สองโจรนั้นเล่นเลย มาลุ้นกันนะคะว่าผักบุ้งจะโชคดีหรือไม่ โดยเงินที่จะไปซื้อเกม Cash นี้นะคะ ผักบุ้งได้นำเงินจากผู้สนับสนุนใจดีช่องผักบุ้งที่ช่วยโอนเงินเข้าธนาคาร TTB ทหารไทยธนาชาติ มี 3 ท่านดังต่อไปนี้นะคะ
ขอขอบคุณ
คุณกรกฎ
ขอขอบคุณ
คุณวิภาวิน
ขอขอบคุณ
คุณกัญชยา เอาละค่ะ ท่านผู้สนับสนุนทั้ง 3 ท่านคะผักบุ้งจะเอาเงินจำนวนหนึ่งที่ท่านได้ใจดีมาให้ผักบุ้งไปซื้อเกม Cash หวยขูดด้วยกันนะคะ แล้วถ้าเกิดได้รางวัลใหญ่ เราจะมาแบ่ง 4 กันเลย ถ้าถูกรางวัลใหญ่ 500,000 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 17,500,000 บาท หารกัน 4 คน ผักบุ้ง คุณกรกฎ คุณวิภาวิน คุณกัญชยา หารแล้วเราจะได้คนละ 4,375,000 บาท หักภาษีตีกลมๆจะได้คนละ 4,300,000 บาท แต่ถ้าได้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ จุ๊บๆ จิ๊บๆ 5 ยูโร 10 ยูโร หลักร้อยหลักพันก็ถือซะว่าเป็นการต่อยอดเป็นค่าขนมให้ผักบุ้งนะคะ คนอื่นเขาเอาเงินไปต่อยอดทำธุรกิจ ซื้อของมาขายเล่นบิตคอยน์แต่นี่เอาไปเล่นหวย เอาหนะถ้าดวงจะรวยพวกเราจะถูกหวยไปด้วยกัน มาประสานมือกันค่ะ คุณกรกฎ คุณวิภาวิน คุณกัญชยา ไปซื้อหวยกัน
หวยขูดที่เราจะซื้อนะคะ ราคา 5 ยูโร ตีเป็นเงินไทยประมาณ 175 บาทค่ะ แล้วที่ร้านเขาจะมีโต๊ะกับปากกา แล้วก็กระดาษลอตเตอรี่ค่ะ เอาไว้ให้เขียนเลขกันนะคะ แล้วเราก็จะเห็นร่องรอยการขูดหวยของว่าที่เศรษฐีทั้งหลายนะคะ เห็นไหมคะ ผงๆเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลยค่ะ
หลักการของเกม Cash นะคะ เขาเขียนไว้ด้านหลังเลยนะคะว่าในแต่ละล็อตที่เขาผลิตมานะล็อตหนึ่งมีทั้งหมด 24 ล้านใบ ใน 24 ล้านใบ มีรางวัลอยู่ 6,314,006 ใบ ในนั้นประกอบไปด้วยเงินรางวัล 5 ยูโร 10 ยูโร 100 ยูโร 1,000 ยูโร 5,000 ยูโร จนไปถึงรางวัลใหญ่สุดนี่เขียนว่า 500,000 ยูโร ใน1ล็อตจะมีรางวัล 500,000 ยูโรจำนวน 4 รางวัล บอกเลยว่ามีคนไทยหลายคนในฝรั่งเศสถูกนะจ๊ะ แหมอยู่เมืองไทยซื้อเลข2ตัวบน2ตัวล่างกลับหน้ากลับหลังไม่ถูก แต่มาอยู่เมืองนอกดันถูกหวยฝรั่งนี่ไง ดวงคนมันจะอินเตอร์นะ นึกถึงเจอ้อยนะ เจอ้อยหรือมาดามอ้อยเป็นใคร แต่งงานกับสามีชาวฝรั่งเศส แล้วเมื่อปี 2020 เจอ้อยถูกรางวัลใหญ่ที่ฝรั่งเศส ตีเป็นเงินไทย 5,700 ล้านบาท กลายเป็นเศรษฐีพันล้านเลยนะคะ เราน่ะเคยได้ข่าวเจอ้อยเมื่อตอนสมัยโควิดว่า
คนใจบุญเธอเป็นหญิงไทย แต่ได้สามีเป็นชาวต่างชาติไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสครับ ดูข่าวว่าคนติดโควิดกันเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเกิดของเธอที่ปากช่อง ไม่มีคนได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึง ก็เลยตัดสินใจควักเงินบริจาค 20 ล้านบาทครับ เพื่อที่จะให้โรงพยาบาลไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับชาวบ้านครับ
เราฟังข่าวแล้วเราก็รู้สึกว่าหุยเจ๊แกเป็นใครอะทำไมเขาถึงใจดีจังเลย ถ้าเขาสามารถบริจาค 20 ล้านได้เนี่ย เขาจะมีเงินในกระเป๋าเขาเท่าไหร่เนาะ ซึ่งตอนนั้นเขาก็ปิดหน้าปิดตาไม่รู้นะว่าเจ๊อ้อยเป็นใคร เพิ่งได้มารู้ตอนที่เจ๊อ้อยได้ว่าจ้างทนายตั้มให้ดูแลผลประโยชน์
แต่ตอนหลังมีปัญหากันนะคะ รายละเอียดเยอะมาก
เจ๊อ้อยก็เลยแจ้งความจับทนายตั้มข้อหาฉ้อโกงนะคะ ก็นั่นแหละก็เลยได้มาเห็นมาดามอ้อยผมแดงออกทีวีนะคะ มาค่ะ วิธีการเล่นนะคะ เราจะต้องขูดตัวเลขตรงนี้ 5 ตัว แล้วก็ขูดตัวเลขตรงนี้ ถ้ามันมีตัวเลขตรงนี้ตรงกับตัวเลขตรงนี้ เราก็จะถูกรางวัลค่ะ ดูซิมีเลขอะไรบ้าง เลข 12 4 33 35 7 เราขูดปั๊บ มีเลข 14 เลข 14 มันจะเขียนว่า 5,000 ยูโร หมายความว่าถ้าตรงนี้มันมีเลข 14 เราจะได้เงิน 5,000 ยูโรค่ะ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีนะจ๊ะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ38 ไม่มีจ้ะ มี 33 35 21 24 ไม่มีจ้ะ มีแต่ 4 1 1 ไม่มี 50 เอ้ย ไม่ใช่ 40 40 ไม่มีนะจ๊ะ มีแต่ 4 25 ไม่มี 37 โอ้ย ฉันมี 35 3 อะไร 32 ไม่มี มี 33 35 13 ไม่มี มีแต่ 12 ทำไมมันเฉียดจังเลยวะ 27 ไม่มี 17 ไม่มี 39 ไม่มี มีแต่ 35 22 ไม่มี 15 ไม่มี มีแต่ 12 2 ไม่มี 29 ไม่มี 11 ไม่มี มี 12 เลขสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ผักบุ้งจะได้เป็นเจ๊บุ้งกับเขาไหม ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
6 ไม่มีจ้า มีแต่เลข 7 หวยก็ไม่ถูกภาษีก็ต้องจ่าย ความจริงก็คือความจริงครูเชื่อว่าอย่างนั้น
ความจริงก็คือความจริง
ก่อนไปขอบอกพิกัดลิปแล้วก็แก้มก่อนเพราะว่าแจ๋วแหววเหลือเกินจะต้องมีคนถามแน่นอนนะคะทุกคลิปคลิปนี้นะคะเราใช้ลิปสติกของ Madam's Secret เป็นลิปแมทสีชัดติดแน่นทนนานสามารถกลบสีปากดำๆของเราได้ดีเลยนะคะที่เราใช้นะคะเป็นเบอร์ 02 ค่ะสีมันจะอมส้มๆนะคะแล้วก็ทาข้างในปากนะคะเบอร์ 04 ค่ะสีแดงแจ๋ๆเลยค่ะ ส่วนแก้มนะคะเราใช้เบอร์ 02 ผสมกับรองพื้นหรือ BB แล้วก็ทาไปนะคะมันจะได้สีที่ละมุนตุ้นแบบนี้ค่ะเพราะว่าลิปของ Madam's Secret เนี่ยแห้งเร็วค่ะถ้าเกิดว่าเกลี่ยช้าเนี่ยมันจะเป็นดวงๆเพราะฉะนั้นเอาไปผสมกับ BB เราว่ามันจะเนียนละมุนตุ้นกว่านะคะหรือถ้าใครอยากได้แก้มแบบเจมิ่งก็ตามใจค่ะจัดเลยไม่ต้องผสมอะไรใดๆวงไปเลยนะคะลิปแมทของ Madam's Secret นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะอย่างเช่นน้ำมันเมล็ดองุ่นค่ะมีเลขจดแจ้งอย.นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะคะราคาแท่งละ149 บาท
ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ในราคา 149 บาทค่ะ เขามี 8 สีให้เลือกนะคะ ถ้าเกิดใครสั่งซื้อทาง Shopee นะคะ ก็ทักส่งข้อความไปที่แอดมินเลยนะคะ ว่าอีกสีหนึ่งสำหรับโปรโมชั่นแถมฟรีอยากได้สีไหนแจ้งได้เลยค่ะ
จัดส่งฟรีค่ะหรือสามารถสั่งซื้อทางไลน์ได้ค่ะแอดไลน์ไปที่ปูเป้5671นะคะ ก่อนไปขอถามท่านผู้ชมก่อนว่าถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเป็นผู้พิพากษาจะตัดสินคดีนี้อย่างไรจะให้เงินรางวัลไหมหรือว่าจะให้ริบเป็นของรัฐไปแล้วถ้าให้เงินรางวัลจะแบ่งใครบ้างคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันนะคะ วันนี้ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.